สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกันและลัคนากัน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะราคาพิเศษ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่เป็นการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภทั้งหมด ห้า เรื่องสำคัญที่ครอบคลุมในชีวิตของเราทุกคนที่ทุกคนมีคำถาม ถามกันมากที่สุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง ใครยังไม่ได้ฟัง อี พี ดาวย้าย อี พี แรกสามารถย้อนกลับไปฟังได้ด้วยนะครับ เพราะมันเป็นการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกันรู้จักด้านล่างสีส้มนี้ลัคนากันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีกันอยู่ตรงตรงนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธดวงแรกนะครับ ดาวประจำตัวเนาะดาวประจำตัวเนี่ยโคจรอยู่ในราศีพิจิก แต่ไม่ได้โคจรในเดือนนี้นะครับ โคจรอยู่ในตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับ หมายถึงความคือหมายถึงว่าถ้าเปิดมันมีในพื้นฐานในดวงชะตาหรือเรียกว่า ดาวพื้นดวงนะครับ จะหมายถึงได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ที่แปลว่า มันมันมั่งมีนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับความร่ำรวยนะครับ หมายถึงมักจะเป็นคนที่ไม่อดไม่อยากเรื่องการ กินการอยู่การมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันก็จะถือว่าได้รับเกณฑ์มาตรฐานที่ลัคนานะครับ ไม่ใช่ราศีนะ ราศีไม่ได้นะครับ บอกไว้เลยว่าไม่ได้ แต่ว่าลัคนากันจะได้ดาวพุธอยู่ในตำแหน่ง ราศีพิจิกเป็นอุดมเกณฑ์นะครับ ทีนี้ ดาวพุธตนุสาชะเนี่ยหมายถึงจะต้องมีการคือเราจะเดินเข้าหาสังคม จะมีการพูดคุยสื่อสารเจรจาเข้าสังคม การเซ็นสัญญาต่างๆนะครับ ก็จะมี connection connection เคยบอกไปแล้วว่า ข้อดีก็คือสมมติว่าเราอยากหยิบยืมเงินใครแล้วเราไม่รู้จัก แล้วถ้าเราจะไปยืมเงินเขาคงไม่ให้ยืมอ่ะ เพราะว่าไม่รู้จักกัน แล้วเขาจะไปทวงยังไง ถูกไหมครับ แต่ถ้าเรารู้จักเขาเขารู้จักเราโอเค อย่างน้อยเขาเคยเห็นหน้าเคยเห็นตากันอยู่ เคยคบค้าสมาคมกันอยู่ เขาก็อาจจะอาจจะนะครับ อาจจะให้ยืมก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เพราะว่าจะได้ตามทวงถูกไง ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ถูกป่ะครับ หรือมีพฤติกรรมยังไงเขาจะรู้จักเรา อยู่ๆมาขอยืมตังค์ไม่มีใครให้ยืมหรอก ถูกไหมครับ แต่ถ้าคนรู้จักยังพอให้ยืมได้ อย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่เยอะเกินไป อ่ะ นี่แหละคือการ connection ที่ดี ทีนี้ มันมาจากเรือนการงานด้วยนะครับ ดาวพุธเนี่ยนะครับ เพราะเป็นเจ้าเรือนเดียวกันกับดาวประจำตัว กัมมะไปสู่เรือนสาชะ หมายถึงงานก็ต้องติดต่อสื่อสาร แล้วก็จะมีวาสนามีตัวตนจากการเข้าสังคมนั่นแหละ เข้าใจไหมครับ คือพูดง่ายๆว่าชีวิตมันจะดีขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าเผื่อมีการติดต่อมีการสังคม เดือนนี้อาจจะต้องมีการเดินทางบ่อยด้วยนะครับเพราะเล็งกระดาวมฤตยูอาจต้องเดินทางไปยังทั้งทางใกล้ทางไกลมีสิทธิ์หมดเพราะคนกันเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งคือสาชาคือเดินทางใกล้เป็นรา ราศีพิจิกอังคารมรณะทางไกลก็เป็นราศีเมษเป็นดาวอังคารเหมือนกันดังนั้นเนี่ยอังคารไปอยู่ที่ไหนก็คือลาภะก็คือเดินทางและได้โชคลาภทั้งหมดไม่ว่าจะไปทางใกล้ทางไกลเดินไปทางไปเถอะ จะมีโชคมีลาภจากการเดินทางโอเคนะไม่ใช่เฉพาะทางไกลนะครับมีลาภจากการเดินทางทั้งใกล้และไกลโอเคจบ ต่อไปเรื่องของ การ การงานก็รวมไปแล้วเนาะเมื่อกี้ก็บอกว่าจะมีการเดินทางนะครับแล้วเดินทางแล้วจะได้ โชคลาภนั่นเองนะครับ ต่อไปเรื่องของการเงินนะครับ การเงินเนี่ยเป็นดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ราศีตุล พบกระดุมพระไปอยู่ในราศีธนูได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งพันธุเนี่ยเป็นมหาจักรจะเป็น ข้อทั้งดีและเสียข้อเสียคือต้องวิ่งเต้นเหนื่อยนะครับแต่ข้อดีก็คือมีการไหลเวียนเงิน นะครับมีการไหลเวียนทรัพย์ที่ดีแต่ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าศุกร์มหาจักรเราพูดไปคลิปที่แล้วคลิปแรกนะครับเรื่องของดาวย้ายไปแล้วว่า มหาจักรเนี่ยเราทำความเข้าใจไปหลายเรื่องเลยเนาะว่ามันคืออะไรบ้างแต่เอาเป็นว่าเราอ่ะ มันเป็นดวงดึงดูดดังนั้นมันก็จะมีการดูดทรัพย์เข้ามานะครับพันธุเนี่ยแปลว่า หลักทรัพย์นะครับก็หมายถึงว่าจะได้เงินจาก กงสีก็ได้จะได้เงินจาก หลักทรัพย์ก็คืออสังหานะครับมีเกณฑ์ได้ ซื้อหรือจะขายก็ได้เกี่ยวข้องกับอสังหานะครับก็ดีแต่ดาวศุกร์เป็นมหาจักรแปลว่าอาจจะต้องมีคนเข้ามาดูเยอะเลยครับแต่มันจะมีทั้งคน ซื้อและไม่ซื้อแหละนะครับมันก็ต้องแบบแวะเวียนกันมาเนี่ยมีการติดต่อสื่อสารเยอะแยะมากมายในเดือนนี้มันก็จะมีคนเข้ามาเยอะแยะไปหมดทำให้เราอะแบบ อาจจะตั้งตั้งเป้าหมายหรืออาจจะคิดไปเองว่ามันจะต้องได้เสมออะไรเงี้ยมันคืออย่าพึ่งอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะต้องขายได้เพราะว่า อันเนี้ยมันคือต้องดูในพื้นดวงชะตาว่ามันมีเจอคู่มิตรคู่ศัตรูหรือทำมุมกันยังไงด้วยนะครับแต่ในภาพรวมอ่ะดูเหมือนจะขายได้นะเออภาพรวมตรงนี้นะเหมือนจะขายได้แต่ต้องไปดูในพื้นดวงอีกครั้งหนึ่งเพื่อการันตีว่า เราอ่ะจะได้ขายจริงๆหรือเปล่าหรือไม่ได้ขายนะครับ คือบางคนมาดูแต่ไม่เอาอ่ะมันเยอะถูกป่ะครับบางคนบอกว่าปล่อยขายมาสามปีแล้วอาจารย์ยังขายไม่ได้เลยมีคนมาดูเรื่อยๆนะแต่ เรื่องอะไรไหมครับต่อราคา ราคามันไม่โอเคคือเขาคนซื้ออยากได้ถูกคนขายอยากได้แพง มันสวนทางกันถูกป่ะครับมันไปด้วยกันไม่ได้มันไม่เข้ากันมันย้อนแย้งดังนั้นจึงทำให้ ผลของการขายอ่ะมันยังไม่ได้สักทีนั่นแหละครับประมาณนั้นไอ้คนปล่อยกู้ก็เหมือนกันนะครับจะกู้ยืมเนี่ยอัตราดอกเบี้ยสูง ก็ทำให้คนเนี่ย เขาปล่อยกู้น้อยนะครับแล้วก็หนี้สินบ้านเสียเยอะมากแล้วก็รถด้วยดังนั้นเขาจึงพันธุเนี่ยแปลว่ารถได้ด้วยนะครับบ้านกับรถบ้านรถที่ดินเนาะก็ทำให้ เอ่อมันอาจจะมีการปล่อยกู้ยากเหมือนกันก็เลยทำให้ได้ยากมหาจักรก็คือต้องวิ่งเต้นวิ่งเต้นเพื่อให้ได้มันมาแต่สุดท้ายก็จะได้ด้วยอำนาจของมหาจักรแต่อย่าลืมนะเดือนเดียวเท่านั้นนะครับไม่ใช่หลายเดือนนะดังนั้นเนี่ยก็รีบทำเต็มที่ระหว่างเก้าพฤศจิกายนถึงประมาณ สัปดาห์แรกของเดือนธันวาคมนะครับก่อนปีใหม่เนาะ ก็ถ้าวิ่งเต้นในระยะนั้นก็มีสิทธิ์จะได้มาสูงนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต้องบอกไว้ก่อนการพยากรณ์ทุกอย่างไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นดวงภาพรวมมันต้องไปดูดาวกระทบในพื้นดวงของเราอีกทีหนึ่งด้วยถ้าเจอคู่ศัตรูไม่มีทางครับวิ่งเต้นให้ตายยังไงก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นคู่ศัตรูมันก็คือมีอะไรขัดขวางเราอยู่อะพูดง่ายๆนะครับบุญมีแต่กรรมบังเพราะบุญตรงเนี้ยให้แล้วแบบภาพรวมแต่กรรมบังแปลว่ามันไม่ได้อะเพราะว่าในดวงชะตาของเรามันมีคู่ศัตรูอยู่นะครับประมาณนี้เนาะก็ไปเรื่องของ การงานการเงินความรักนะครับความรักเนี่ยยังไม่ดีขึ้น กว่าเดิม มันก็ยังเหมือนเดิมอะราหูเล็งรักเหมือนเดิม อดทนอีกนิดนึงครับคนลัคนากันเดี๋ยวความรักก็จะเริ่ม เอ่อจะบอกว่าดีขึ้นแน่นอนแต่ไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องเข้าใจ คนกันเนี่ยมีปัญหามานมมานานแล้วก็น่าเห็นใจตรงที่ว่าเรื่องความรักเนี่ยประจำเลย อ่าปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนแถวเนี้ยคือมีมีปัญหาอยู่ตลอดนะครับเรื่องของความรักเนี่ยเพราะว่า หนึ่งแหละเราเกิดมากันก็อาภัพรักละอันนี้เราก็ต้องเข้าใจดวงชะตาแล้วว่า คือคนกันอาภัพรักได้ยังไงรู้ไหม มันอยู่ที่ แต่จริงมันไม่ใช่ที่เราคนเดียวหรอกมันอยู่ที่มีนด้วยกันด้วยก็คือคู่ของเราอะไม่ใช่หมายถึงต้องเกิดลัคนามีนทุกคนนะหรือราศีมีนทุกคนนะไม่ใช่นะครับคู่ของคนกันจะเป็นราศีอื่นได้หมดได้ทุกราศีมันไม่แบ่งแยกหรอกว่าคนกันจะต้องได้เจอกับคนมีนเท่านั้นอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อคู่ฉันต้องเกิดต้องเกิดราศีมีนหรือลัคนามีนเท่านั้นไม่ใช่ เกิดราศีไหนก็ได้ลัคนาไหนก็ได้ไม่เกี่ยวเลยนะครับแต่ความนิสัยจะต้องเป็นมีนอืมนิสัยของคนกันเนี่ยจะต้องเป็นมีนเพราะอะไรเพราะดวงชะตาเราถูกกำหนดมาแล้วว่า มีนเนี่ยเป็นดาวลักษณะคู่ครองแต่ไม่ได้หมายถึงเป็นราศีคู่ครองนะครับเป็นลักษณะคู่ครองหมายความว่าอะไรมีนเนี่ยเป็นคนสันโดษ เป็นคนที่อ่า เป็นคนที่จินตนาการสูงเป็นคนแยกแยะความจริงความความคิดของตัวเองไม่ออก มันเป็นจึงเป็นปลาสองตัวคำว่าปลาสองตัวไม่ได้ว่ายไปด้วยกันนะครับแต่ว่ายทวนน้ำกันสังเกตดูราศีมีนจะคล้ายๆหยินหยางอ่ะมันจะเป็นปลาสองตัวว่ายทวนกันนะครับมันจะไปคนละทางกันดังนั้นจึงหมายเวียนเป็นวงกลมอ่ะอืมมันหมายความว่า คนมีนมักจะแยกความ ฝันจินตนาการของตัวเองกับความจริงอะแยกกันไม่ออกเขาจะหลงไปกับภาพมายาของตัวเองแล้วเขาก็ติดอยู่ในภาพมายานั่นแหละครับแล้วคิดว่ามายานั้นเป็นความจริงแล้วก็มาหลอกเราด้วยหลอกทุกคนเลยครับมีนเนี่ยมีนเนี่ยเป็นราศีที่หลอกไม่ได้หมายถึงเขาตั้งใจจะหลอกเรานะแต่เขาหลอกตัวเองสำเร็จจึงมาหลอกคนอื่นไปด้วยเข้าใจยังเออเพราะมันแยกแยะไม่ออกนะครับมีนเป็นอย่างนี้บอกเลยดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจเขาว่าเขาอะอยู่กับ อยู่กับภาพมายาเราอยู่กับความจริงคนกันอยู่กับความจริงอยู่กับความเรียวเพราะว่าผมไปเรียนโหราศาสตร์อินเดียมา ศึกษามาแล้วกัน อาจารย์บอกว่าราศีกันเป็นราศีเรียวเป็นราศีแห่งความจริงเป็นราศีแห่งยึดยึดติดแต่ความจริงเพราะอะไรกัมมะนี่ตนุกัมมะนี่ปัจจุบันกรรม ไม่ได้มองอย่างอื่นเลยมองที่ปัจจุบันอย่างเดียวไม่ได้โฟกัสอนาคตหรืออดีตแต่ว่าคนมีนเนี่ยเป็นคนที่จะบอกว่าอนาคตหรืออดีตก็ไม่ใช่แต่อยู่ในความคิดของตัวเองกับติดกับดักความคิดตัวเองคนมีนเนี่ยเออดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะ งงงนิดนึงอ่ะเออนั่นแหละพูดง่ายว่างงกับชีวิตไอ้เรานี่ก็ลังเลกับชีวิตเหมือนกันดังนั้นมันก็เลยทำให้อาภัพรักนะครับที่ราหูมาเล็งรักเนี่ยมาจากเรือนอริมันก็เลยทำให้มีปัญหาไงเออมันก็เลยเป็นภพเสียไงเสีย ดังนั้นเนี่ยทนให้ได้อีกครึ่งปีถ้าคุณทนได้มันจะเริ่มดีขึ้นเพราะเสาจะเข้ามาแทนราอ่าราศีมีนแทนราหูเนาะและราหูจะไปอริก็จะดีขึ้นถามว่าดีเหรออาจารย์เสาเล็งรักเนี่ยอย่างน้อยดาวเสาร์ยังได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันเอาเป็นว่าดีกว่าพูดได้แค่นี้นะครับดีกว่าราหูอยู่แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือแบบยกภูเขาออกจากอกได้เลยไม่ใช่ตอนนี้คนกันเนี่ยเหมือนโดนพันธนาการแล้วภูเขาทับอกอยู่แต่พอดาวเสาร์ขึ้นมาราหูลงไปเนี่ยจะเหมือนยกภูเขาออกจากอกแต่ยังถูกพันธนาการอยู่นะครับแต่มันโล่งขึ้นอ่ะเออนั่นแหละประมาณนั้น ทีนี้ เรื่องของพฤหัสก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีดาวคู่ก็ไปดีหมายความว่า ถ้าใครที่ไม่มีความผูกพันเกี่ยวกับเรื่องของการแบบเป็นเป็นสถานะเนี่ยมันจะดีกว่าเพราะว่า ปัตตนิไปสุภะใช่ไหมก็หมายถึงว่าอย่างน้อยอ่ะคู่ยังนำความเจริญมาสู่เรายังอ่าเป็นที่แนะนำเป็นที่ส่งเสริมเขาเรียกว่าคู่บุญคู่บารมีอยู่นะแต่มันมีราหูเข้ามาหมายถึงมีปัจจัยอื่นมาแทรกไม่เหมือนเป็นกรรมเก่าที่เราเคยทำมาไว้ครับคืออันนี้พูดเรื่องของความเชื่อว่า มันอาจจะมีอะไรที่เข้ามาแทรกระหว่างตัวเรากับคู่เขาเรียกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความละหองระแหงบางอย่างแต่ไม่ใช่ว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรือไม่ใช่ว่าจะต้องเลิกกันเสมอไปเนาะแต่แค่ว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยเข้ามาในความสัมพันธ์ของเราก็ทนให้ได้ถ้าทนได้ถึงดาวเสาร์มาก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะเสาร์มาจากภพปุตตะไม่ใช่อริแต่ราหูมาจากเรือนอริเนาะยังไงก็ต้องดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรื่องของ สุขภาพนะครับสุขภาพของคนกันเนี่ยให้ดูที่ดาวอังคารอังคารเนี่ยไปตกเรือนลาภะถือว่าโอเคมรณะลาภะก็หมายความว่าถ้าป่วยก็จะได้ทุกขลาภก็คือจะได้เงินประกันหรือจะได้อะไรที่เกี่ยวข้องกับ คือหมายถึงว่ามันอาจจะไม่เป็นไรหรอกพูดง่ายๆไม่เป็นไรมรณะลาภะก็คือหมายถึงว่าสุขภาพโอเคแต่แนะนำให้ออกกำลังกายหน่อยนะคนกันเนี่ยเพราะอังคารเนี่ยมันหมายถึงการ action และหมายถึงกล้ามเนื้อดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงการออกกำลังกายแต่มันจะแก้ โรคภัยไข้เจ็บได้ของคนกันจะต้องเหนื่อยจำไว้นะครับการออกกำลังกายจะต้องเหนื่อยถ้าไม่เหนื่อยจะไม่แก้เพราะอังคารเนี่ยมันหมายถึงการ action แล้ว ถ้าเหนื่อยมันคือความยุ่งยากอ่ะพูดง่ายๆถ้าไม่ยุ่งยากไม่ไม่เหนื่อยกายเหนื่อยใจมันไม่มันไม่เข้าดวงอ่ะถ้าคุณเดินอ่าถ้าคุณออกกำลังกายแต่ไม่เหนื่อยมันก็ไม่ต่างกับการออกกำลังกายเข้าใจไหมครับมันไม่แก้ดวงนะแต่แก้ดวงคือต้องเหนื่อยต้องรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันต้องเจียดเวลาทำงานไปออกกำลังกายเนี่ยรู้สึกว่ามันเสียเสียเล็กๆน้อยๆแต่เรา control มันได้อันนี้คือดีแต่ถ้าเรารู้สึกว่าอะไรก็เป็นใจไปหมดอันนี้จะไม่ค่อยดีละมันจะไม่เข้าทางเสียเข้าใจไหมครับเอออันนี้มันต้องมีการเสียแลกเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับ บางทีไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายมากเช่นกวาดบ้านถูบ้านเราเหนื่อยแล้วเราใช้แรงในการขัดถูอ่ะเออล้างห้องน้ำถูบ้านกวาดบ้านอะไรเงี้ยได้ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายในตัวนะครับแต่มันได้สัดส่วนคนละด้านกันคนละแบบกันแล้วแต่ว่าเราออกกำลังกายอะไรเนาะต่อไป สุดท้ายนะครับเรื่องของโชคลาภโชคลาภก็คือดาวจันทร์ดาวจันทร์ปีนี้ได้ขุมทรัพย์ดีครับก็ถือว่า กลางๆค่อนไปในทางบวกนะครับก็ หวยเรเบอร์ก็เพลาๆหน่อยแต่ก็โอเคอยู่ไม่ไม่ถือว่าแย่แต่ก็ไม่ได้ดีเลิศเลอ perfect อะไรครับเพราะว่าขุมทรัพย์เป็นตำแหน่งกลางๆนะครับก็ถือว่า บางคนว่าขุมทรัพย์แปลว่าจะถูกใช่ไหม ก็ไม่แน่ครับมันก็อยู่ที่พื้นดวงว่าใครมีดวงใครไม่มีดวงคนไม่มีดวงต่อให้ดาวจรมาดีก็อาจจะถูกแต่ไม่ดีถูกนิดหน่อยๆแต่ใครที่มีดวงดีก็อาจจะถูกไปเลยนะครับก็แล้วแต่แต่ไม่แนะนำให้เล่นกันนะครับใครอยากเล่นเล่นไปแต่ต้องไม่เดือดร้อนนะครับจำไว้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ